Yeah.
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังช่อง YouTube Fri-Day Channel ทุกท่านมาพบกับผมแอดมิน Friday กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดคุยถึงความพร้อมก่อนเกมที่ทีมนิวคาสเซิลของเรานะครับ จะเปิดสนามเซนต์เจมส์พาร์คต้อนรับการมาเยือนของทีมนักบุญแดนใต้เซาท์แฮมป์ตันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์ที่ 1 นะครับ คู่นี้จะลงเตะกันในวันเสาร์ที่ 17 สิงหาคม 2567 ครับ เวลา 3 ทุ่มตรงของบ้านเรา ถ่ายทอดสดทาง True Premier Football ช่องที่ 3 นะครับ เพื่อนๆไปหารับชมและรับฟังกันได้ที่ช่องทางดังกล่าวนะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันเลยว่าทั้งสองทีมมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ก่อนอื่นเหมือนเดิมครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่เป็นแฟนบอลนิวคาสเซิลนะครับบังเอิญเข้ามาชมคลิปนี้โดยบังเอิญของผม เกิดชอบพอการวิเคราะห์และการวิจารณ์ของผมนะครับ สามารถให้กำลังใจผมได้โดยการกดติดตามช่อง YouTube Fri-Day Channel แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย มาดูที่ฟอร์มการเล่นในช่วงปรีซีซั่นของสโมสรนิวคาสเซิลกันก่อนนะครับ ถือว่าทำผลงานได้ดีทีเดียวนิวคาสเซิลลงสนามไปทั้งหมดในช่วงปรีซีซั่นทั้งหมด 5 เกมนะครับ เอาชนะไปทั้งหมด 4 เกม แพ้ 1 เกม ส่วนทางด้านนักบุญเซาท์แฮมป์ตันอุ่นเครื่องช่วงปรีซีซั่นไปทั้งหมด 7 เกม ชนะ 4 เกม เสมอ 2 เกม และก็แพ้ 1 เกมครับ จากนั้นผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูสถิติการพบกัน 6 เกมหลังสุด รวมทุกรายการของทั้ง 2 ทีมนะครับ โดยที่ 6 เกมหลังสุดที่ทั้ง 2 ทีมพบกันนะครับ เป็นสโมสรนิวคาสเซิลคว้าชัยชนะไปได้ถึง 5 เกม เสมอ 1 เกม โดยในเกมล่าสุดที่พบกันทั้งคู่พบกันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2566 ครับ เป็นสโมสรนิวคาสเซิลเปิดบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์ 3-1 โดยทีมเยือนยิงประตูขึ้นนำไปก่อนจากอดัมอาร์มสตรองในนาทีที่ 41 แต่ว่าเป็นสโมสรนิวคาสเซิลยิงแซง 3 ประตูรวดจากคาร์ลวิลสันในนาทีที่ 54 แล้วก็ทีโอวอลคอร์ดทำเข้าประตูตัวเองในนาทีที่ 79 แล้วก็วิลสันมายิงประตูย้ำชัยชนะในนาทีที่ 81 จบเกมนั้นนะครับนิวคาสเซิลของเรานะครับเอาชนะไปด้วยสกอร์ 3-1 จากนั้นมาดูนักเตะบาดเจ็บของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับ เจ้าบ้านนิวคาสเซิลมีรายชื่อนักเตะบาดเจ็บดังนี้ครับสเวนบอตแมน จามาล รัสเซล ลูอิสไมลี่ แมตต์ทาร์เก็ต คาร์ลวิสัน มีอาการบาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามในเกมนี้ครับ รวมถึงในรายของซันโดโตนาลีที่ติดโทษแบนหมดสิทธิ์ลงสนามเช่นเดียวกันครับ ส่วนในรายของฟาเบียนแชร์รอทดสอบความฟิต แต่ผมก็คาดว่าน่าจะได้ลงสนามในเกมนี้ครับ มาดูปัญหานักเตะบาดเจ็บของทีมเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตันกันบ้างครับ ก็จะมีคามาลดีนซูเลมาน่ากาวินบาซูนู หมดสิทธิ์ลงสนาม เนื่องจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บ ส่วนในรายของอดัมลาลาน่ากับลอสจวตไม่ฟิตครับ น่าจะไม่ได้ลงช่วยทีมในเกมนี้ จากนั้นมาดู 11 ตัวจริงของทั้งสองทีมที่ทางเว็บไซต์ WhoScored คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้นิวคาสเซิลยังคงยึดระบบการเล่น 4-3-3 เหมือนเดิมครับ มีนิกโป๊ปลงเฝ้าเสา กองหลัง 4 ตัว แบ็กซ้ายเป็นลุอิสฮอลแบ็กขวาติโนลิฟลาเมนโต เซนนะครับ2ตัวเป็นฟาเบงแชร์นะครับที่น่าจะผ่านความฟิตลงสนามในเกมนี้ได้จับคู่กับพ่อเทพบุตรแดนเบิร์นกองกลาง3ตัวด้านซ้ายเป็นโจลิงตันด้านขวาชอนลองสตาฟมิดฟิลด์ตรงกลางนะครับบูโน่กิเมไลตัวรุก3ตัวปีกซ้ายแอนโทนีกอร์ดอนปีกขวาจาคอบเมอร์ฟี่กองหน้าตัวเป้าเป็นอเล็กซานเดอร์อีซักครับมาดูฝั่งทีมเยือนเซาท์แฮมป์ตันกันบ้างครับทีมเซาท์แฮมป์ตันน่าจะมาด้วยระบบการเล่น 3-5-2 ก็จะมีอเล็กแมคคาที่ลงเฝ้าเสา3เซนเตอร์ก็จะมีแจ็คสตีเฟนเบเนเลตแล้วก็ไทเลอร์ฮาร์วูดเบลลิสแผงมิดฟิลด์5ตัวนะครับวิงแบ็กทางฝั่งซ้ายก็จะเป็นยูกิอาริสุกาวาระวิงแบ็กทางฝั่งขวาเป็นวอลเกอร์ปีเตอร์มิดฟิลด์3ตัวกลางมีวิลสมอลบอลโจอาริโบแล้วก็ไฟดาวกองหน้าคู่เป็นอดัมอาร์มสตรองจับคู่กับเบนเบเรตันนะครับรูปเกมที่ทางเว็บไซต์ฮูสกอร์คาดการไว้นะครับก็จะเป็นนิวคาสเซิลของเราน่าจะเปิดเกมรุกบุกเข้าใส่ผู้มาเยือนอย่างไม่ยั้งนะครับฝั่งผู้มาเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตันเองก็จะมาเล่นเน้นเกมรับเป็นหลักแล้วก็จะรอโต้กลับนะครับซึ่งอาจจะสร้างปัญหาให้กับทีมนิวคาสเซิลของเราบ้างเพราะว่าวิงแบ็กทั้งสองข้างของทีมเซาท์แฮมป์ตันค่อนข้างที่จะมีความเร็วสูงไม่ว่าจะเป็นซูกาวาระแล้วก็วอลเกอร์ปีเตอร์นะครับแต่ว่านั่นก็ไม่ใช่ปัญหาของเรามากนักเพราะว่าแบ็คทั้งสองข้างของเราอย่างลุยส์ฮอลแล้วก็ติโนลิฟลาเมนโตน่าจะเอาทั้งสองคนอยู่เกมนี้จะตัดสินกันที่กองกลางซึ่งทีมนิวคาสเซิลของเราค่อนข้างที่จะได้เปรียบครับบูโน่กิมาไลและโจลิงตันรวมถึงชอนลองสตาฟน่าจะบดเอาชนะแดนกลางของทีมเซาท์แฮมป์ตันได้ไม่ยากและความเฉียบคมของอเล็กซานเดอร์อิซักจะช่วยให้เราคว้า3คะแนนได้ไม่ยากนักดังนั้นเว็บไซต์ฮูสกอร์นะครับฟันธงให้ทีมนิวคาสเซิลของเราเปิดบ้านเอาชนะทีมเซาท์แฮมป์ตันไปด้วยสกอร์3-0ครับเดี๋ยวเรามาดูข่าวความเคลื่อนไหวของสโมสรนิวคาสเซิลกันบ้างนะครับซึ่งผมมาเตรียมข่าวนี้ไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะแต่ว่าผมไม่ได้ทำเพราะว่าติดภารกิจก็เลยเอามารวมกับคลิปก่อนเกมที่สโมสรนิวคาสเซิลจะเปิดบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเอามารวมกันในคลิปนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่นิวคาสเซิลนะครับได้ปัดข้อเสนอจากทีมชาร์ลอต FC นะครับที่มียื่นข้อเสนอเข้ามาเพื่อขอซื้อตัวมิเกลอามารอนนะครับข้อเสนอที่ชาร์ลอต FC ยื่นมาเพื่อขอซื้อตัวอามิรอนนั้นถือว่าต่ำเกินไปนะครับโดยยื่นมาแค่8ล้านปอนด์เท่านั้นเองซึ่งนิวคาสเซิลนะครับยืนกรานที่จะพิจารณาที่16ล้านปอนด์หรือมากกว่านั้นเท่านั้นดังนั้นข้อเสนอของชาร์ลอต FC นั้นก็โดนปัดตกไปนะครับมิเกลอามิรอนนะครับก็ถ้ามีเหตุจำเป็นที่ต้องย้ายออกไปนะครับผมคิดว่าเขาน่าจะย้ายออกไปนะครับแต่ว่าไม่รู้จะตกลงค่าตัวกันที่เท่าไหร่ดังนั้นนะครับตัวแทนของอามิรอนนะครับก็จะเป็นโนนี่มาดูเอเก้ของเชลซีนะครับมีรายงานว่าสโมสรนิวคาสเซิลเตรียมหาตัวแทนของมิเกลอามิรอนแล้วถ้าในที่สุดอามิรอนต้องย้ายออกจากทีมนิวคาสเซิลไปนะครับโนนี่มาดูเอเก้ของเชลซีดูจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับหากว่านิวคาสเซิลสามารถปล่อยตัวมิเกลอามิรอนออกไปได้ นั่นหมายถึงว่าพวกเขานะครับจะสามารถหาปีกขวาคนใหม่เข้ามาทดแทนอามิรอนนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขานะครับต้องการมาตลอดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับนิวคาสเซิลมีข่าวกับโนนี่มาดูเอเก้มาเป็นเวลานานแล้วนะครับและการมาถึงของเปโดเนโตนะครับที่ย้ายมาร่วมทีมเชลซีนะครับทำให้มีการแข่งขันในตำแหน่งของตัวรุกทางฝั่งซ้ายและขวามากขึ้นนะครับดังนั้นการย้ายออกจากทีมเชลซีของโนนี่มาดูเอเก้น่าจะเป็นผลดีสำหรับเจ้าตัวนะครับมาดูข่าวต่อไปครับซานโดโตนาลีมิดฟิลด์ทีมชาติอิตาลีของสโมสรนิวคาสเซิลนะครับเตรียมตัวที่จะคืนสนามแล้วนะครับโดยที่สโมสรนิวคาสเซิลของเรานะครับได้ออกมาคอนเฟิร์มแล้วว่าซานโดโตนาลีมิดฟิลด์ชาวอิตาลีนะครับเตรียมกลับมาลงสนามได้ในวันที่ 28 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับหลังจากที่จะพ้นโทษแบนยาว 10 เดือนนะครับคาดว่าซานโดโตนาลีอาจจะมีโอกาสได้ลงเล่นในเกมคาราบาวครับที่ออกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับโดยกำหนดการแข่งขันจะอยู่ภายในช่วงสัปดาห์ที่ 26 สิงหาถึง 28 สิงหาคมนี้ครับแต่ว่าต้องรอคอนเฟิร์มก่อนนะว่าจะได้แข่งวันที่ 26 หรือวันที่ 28 ถ้าได้แข่งวันที่ 28 สิงหาคมนี้ก็มีโอกาสที่ซานโดโตนาลีจะได้ลุ้นลงสนามเป็นเกมแรกในรอบ 10 เดือนนะครับผมข่าวต่อไปครับมาดูเรื่องราวของมาร์คเกฮีกันบ้างครับล่าสุดนะครับสโมสรคริสตัลพาเลซนะครับได้ปฏิเสธข้อเสนอ 65 ล้านปอนด์ของสโมสรนิวคาสเซิลเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งการยื่นครั้งนี้ไปนะครับถือว่าเป็นการยื่นข้อเสนอให้กับพาเลซพิจารณานะครับเป็นครั้งที่ 4 แล้วนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้สื่อหลายๆสำนักนะครับมีรายงานตรงกันว่าดีลนี้อาจจะตกลงกันได้เสร็จสิ้นในเร็ววันนะครับแต่ทำไปทำมานะครับดีลนี้ก็เกิดล่มไม่เป็นท่าอีกแล้วนะครับเพราะว่าคริสตัลพาเลซต้องการที่อยากจะได้ค่าตัวของมาร์คเกฮีที่ 70 ล้านปอนด์นะครับซึ่งนิวคาสเซิลก็ต้องกลับมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ผมมองว่าเดี๋ยวดีลนี้ยังไงก็น่าจะจบแล้วครับเพราะว่าเป็นนิวคาสเซิลของเรามีความมุ่งมั่นที่จะคว้าตัวมาร์คเกฮีมาร่วมทีมคนอื่นที่เป็นแฟนบอลนิวคาสเซิลจะคิดยังไงผมไม่รู้นะครับแต่ว่าในมุมมองของผมนะคือพรีเมียร์ลีกอังกฤษมันใกล้เปิดฤดูกาลแล้วและเราก็ประสบปัญหากับเซนเตอร์แบ็กที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บ ถ้าเราอยากจะลุ้นพื้นที่ top four เพื่อไปเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าเราก็ต้องเซ็นมาร์คเกฮีหรือว่าเซนเตอร์แบ็กฝีเท้าดีเข้ามาร่วมทีมให้ได้ในเร็ววันนะครับก็ต้องรอดูกันว่าเราจะได้มาร์คเกฮีมาร่วมทีมหรือเปล่านะครับผมสืบเนื่องจากข่าวที่แล้วนะครับในกรณีที่ทีมนิวคาสเซิลของเราไม่สามารถเซ็นสัญญาคว้าตัวมาร์คเกฮีเซนเตอร์แบ็กของทีมปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซมาร่วมทีมได้นิวคาสเซิลของเรานะครับก็กำลังพิจารณาที่จะดึงตัวเทเวอร์ชาโลบาเซนเตอร์แบ็กของทีมเชลซีนะครับเข้ามาร่วมทีมโดยรายงานว่าทีมงานของนิวคาสเซิลได้วางตัวชาโลบาไว้เป็นทางเลือกในกรณีที่ไม่สามารถคว้าตัวมาร์คเกฮีเข้ามาร่วมทีมได้โดยค่าตัวของชาโลบาน่าจะอยู่ที่ 25 ล้านปอนด์นะครับและถ้าในราคานี้เราสามารถเซ็นชาโลบามาร่วมทีมได้นะครับจะทำให้ทีมนิวคาสเซิลของเราครับยังมีเงินเหลือที่จะไปทุ่มเงินในตำแหน่งอื่นได้โดยเฉพาะในตำแหน่งริมเส้นทางฝั่งขวา ถ้าในกรณีที่มิเกล อัลมิรอนย้ายไปร่วมทีมของชาร์ลอต FC ในที่สุดนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่เป็นแฟนบอลนิวคาสเซิลนะครับบังเอิญเข้ามาชมคลิปนี้ของผมนะครับ เกิดชอบพอการวิเคราะห์และการวิจารณ์ของผมนะครับ สามารถให้กำลังใจผมได้ โดยการกดติดตามช่อง YouTube Fri-Day Channel เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ และคืนนี้นะครับถ้าผมว่างๆไม่แน่นะครับ ผมอาจจะมาไลฟ์สดและรายงาน live score นะครับ แล้วก็รูปเกมทางช่อง YouTube Fri-Day Channel ที่เราจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมเซาท์แฮมป์ตันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์แรกนะครับ เดี๋ยวถ้าผมว่างผมจะขึ้นไลฟ์เลยนะครับ ก่อนขึ้นไลฟ์ผมก็จะขึ้น เขาเรียกอะไรอ่ะปกไลฟ์ไว้ก่อนนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ไม่รู้จะไปดูที่ไหนสามารถมาพูดคุยกับผมในไลฟ์ได้นะครับ ถ้าผมว่างนะถ้าผมว่างแต่ถ้าผมไม่ว่างก็คอยเป็นหลังเกมพรุ่งนี้ละกันนะครับ โอเค วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ